ค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านอีกครั้งค่ะกลับมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองที่เก่าละค่ะในคลิปนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ 14 กรกฎาคม 2022 นะคะณตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าๆแล้วค่ะวันนี้เกดก็ไปทำงานตามปกตินะคะถึงแม้อาการจะไม่หายดีสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ไปค่ะก็วันนี้ทำงานก็ไม่ได้หนักหนามากอะไรนะคะก็เลยพอทำไหวค่ะแต่ว่าเสียงก็ยังคงไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็ทนฟังเอาก็แล้วกันนะคะในคลิปนี้นะคะเกดก็จะพาเข้าสวนตามเคยนะคะก็จะไปเก็บถั่วนะคะวันนี้เพราะว่าถั่วนะค่อนข้างที่จะออกดกแล้วนะคะเยอะแล้วก็จะเก็บถั่วแล้วก็จะพาเพื่อนๆปลูกดอกกระเจียวค่ะฟังไม่ผิดนะคะดอกกระเจียวค่ะดอกกระเจียวในอเมริกานี่คือดอกกระเจียว <laughs> อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะนี่ดอกเขาสวยมากเลยค่ะเกดไม่ได้ทานดอกกระเจียวมันนานมากแล้วนะคะตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยคือนานมากหลายปีมากแล้วค่ะรสชาติเขาเกดก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ คือตอนแรกเกดก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคะว่าเป็นดอกกระเจียวเกดก็ไปเห็นอยู่ที่โลสนะคะเขามีขายเกดก็เลยเอามา2กระถางอันนี้เป็นสีนะคะชมพูเข้มอมม่วงนะคะคือสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็กำลังแตกนะคะกำลังแตกออกเยอะแยะเลยนะคะเกดก็จะปลูกลงใส่กระถางนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะสีเขาจะแตกต่างกันเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นสีแบบว่าออกขาวชมพูนะคะแต่ว่าเป็นชมพูที่อ่อนแล้วก็จะออกไปทางขาวนะคะก็ คือต้นอันนี้จะใบเขาจะใหญ่กว่านะคะใบเขาจะแตกต่างกับต้นเมื่อกี้นี้มากค่ะซึ่งลักษณะใบเหมือนกับใบกระชายเนาะเขียนว่าลักษณะคล้ายๆกับใบกระชายเลย ก็ต้นหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ต้นหนึ่งสิกระถางหนึ่งนี่นะคะ16เหรียญ98นะคะคิดเป็นเงินไทยนะคะคูณ36บาทเข้าไปค่ะมัน600กว่าบาทนะคะเพื่อนๆกระถางหนึ่งซื้อมา2กระถางนะคะแล้วก็ซื้อกระถางใหม่มาด้วยทั้ง2กระถางเลยจะมาปลูกนะคะลงทุนอย่างมากเลยนะคะไม่ใช่ถูกๆค่ะก็คือมันไม่ได้แบบว่าจะได้เห็นง่ายๆนะคะคือเกดเคยเห็นเขานำมาขายนี่มันนานมากแล้วนะคะแล้วทีนี้พอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นะคะอาทิตย์ก่อนเนี่ยไปเห็นแล้วก็โอ้โหแบบดีใจมากเลยเกดไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าเห็นแล้วมันน่าจะใช่คิดว่ามันน่าจะใช่ก็เลยมาถาม FC บอกว่าใช่ก็โอ้โหดีใจมากนะคะเดี๋ยวเรามาลองปลูกกัน ดูซิว่าเขาจะรอดให้เราได้เชยชมไปนานสักเท่าไหร่นะคะ มาลงมือปลูกกันค่ะนี่คือกระถางที่ซื้อมาใหม่นะคะราคากระถางเนี่ยถูกกว่าต้นดอกกระเจียวนะคะ <laughs> นี่14เหรียญ15เหรียญนะคะ แต่ดอกกระเจียวนี่ปาเข้าไปกับ17เหรียญนะคะ ก็กระถางถูกกว่าเยอะ นี่เกดก็ใส่ไอ้ฟางลงไปด้วย เกดคิดว่าคือดินเขาจะได้ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ รากเขาจะได้ลงไปได้แบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นดินที่เกดซื้อมาผสมเองนะคะ มี peat moss มี ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างนะคะ เป็น fertilizer นะคะ เป็นปุ๋ย ก็ ผสมเองซื้อแบบนี้มาทำเองถูกกว่าที่เขาขายแบบเป็นถุงถูกกว่ามากค่ะ ทีนี้รู้แล้วก็จะซื้อมาผสมเองทุกปีเลยทีเนี้ย ถูกกว่าอย่างมากเลยค่ะ นี่ก็ใส่สองกระถางมาเลยนะเนี่ย ใส่มาสองกระถางเนี่ยเห็นไหมมีสองกระถางซ้อนกัน โอ้ จริงๆก็แยกได้นะคะเพื่อนๆเก็บว่าสามารถแยกออกไปปลูกอีกได้ค่ะ แต่ว่าเกดจะเอาลงใส่กระถางเดียวไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแยกอีกที เนี่ย เห็นไหมคะ โอ้เขามีหัวด้วย เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ดู สามารถแยกออกได้เกดว่าเนี่ย แยกจากตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเกดจะแยกออกก่อน เนาะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเอาออกใส่กระถางอีกกระถางใหม่ไปหากระถางมาอีกก่อนนะคะ เพราะว่า ซื้อกระถางมาไม่ครบนะคะ ซื้อกระถางมาไม่พอ นี่ ใส่ดินลงไป จริงๆเกดก็อยากจะปลูกแบบปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ให้เขาน่ะได้แตกกระจายไปเหมือนกับที่เมืองไทยเราเนาะที่จังหวัดชัยภูมิที่เขาแบบว่า อยู่ในป่านะคะอยู่ในอุทยานแห่งชาติลักษณะนั้นนะคะเขาก็แตกกระจายไปทั่วมันก็สวยงามนะคะเวลาที่เขาขึ้นมาแล้วก็ออกดอกสวยเชียวแต่ทีนี้ว่าที่นี่น่ะอากาศมันหนาวเย็นมากเกินไปนะคะเขาก็ทนความหนาวได้นะแต่ว่าทนได้แค่ติด-1ถึงติด-7องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าที่นี่นะมันหนาวเย็นติด-17ติด-18ติด-20กว่าองศานะคะในฤดูหนาวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะที่ถ่ายคลิปให้ชมกันนะคะก็เขาไม่สามารถที่จะทนได้นะคะเพื่อนๆเกดจะต้องเอาใส่กระถางแล้วก็เวลาฤดูหนาวก็จะต้องเอาเข้าบ้านนะคะ นี่คือทางที่ทำได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้หน้านะคะหลังจากฤดูหนาวผ่านไปในช่วงฤดูสปริงปีหน้านะคะเดี๋ยวเกดจะลองเอาสักต้นถอนออกสักต้นสองต้นนะคะมาลงปลูกในพื้นดินดูนะคะดูซิว่าปีหน้าเนี่ยคือเขาจะรอดไหมคือรอให้เขาแตก ต้นออกมาเยอะๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยลองทำ อันนี้คือต้องประคบประหงมไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าราคาแพงนะคะราคาแพง แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ แล้วก็มารอดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ Wow. Wow. See how big it is. Oh, very big, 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 big one. Another one. This one not quite so big, but this is good. Tasty. Have to pick it. See, see, so big. Big one and some small one right there. สองลูก เก็บสีเหลืองมีแต่ลูกถั่วเต็มไปหมดเลยนะคะ มีแต่ฝักไม่ใช่ลูกเขาเรียกเป็นฝักเนาะถั่ว กระต้าหน่อยพี่ดอกกระต้าหน่อย อันนี้คือตะกร้าที่ตาสานที่เมืองไทยนะคะ เอามาตาก็เสียแล้วนะคะนี่เป็นที่ระลึกนะคะ หลายปีแล้วค่ะ เอามาจากเมืองไทย โอ้อันนี้หลุดออกมา ค่ะ โอ้ my goodness นี่6 โมงกว่าแล้วนะคะเกือบจะทุ่มนึงแล้วนะแต่ว่าก็ยังแดดจ้าแดดร้อนอยู่เลยนะคะเกือบจะทุ่มแล้วนะแดดยังจ้าอยู่ ร้อนนะ ก็จะเก็บเอาลูกที่แบบกำลังพอดีนะคะลูกอ่อนๆเขากำลังออกมาเยอะแยะค่ะ ก็เขาจะแก่แบบไม่เท่ากันนะคะ ลูกอ่อนก็จะแก่ทีหลังแล้วก็จะเก็บลูกที่เขาออกมาก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะแก่ไปหมด ก็ ต้องเก็บแบบเก็บทุกวันนะคะต้องเก็บทุกวันเลยอะ่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเลย หวานกรอบอร่อย แมงเยอะเลย Eat. แล้วค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมาย เก็บถั่วก็ใช้เวลาไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้มาเต็มตะกร้านะคะ ก็ถั่วงามๆเลยค่ะ ก็ทานไม่หมดหรอกนะคะ คือเกดก็จะเอาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ลวกนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำเย็นนะคะ ลวกใส่น้ำเย็นแล้วก็เอาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอาไปใส่ถุงแพ็คเก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วเอาไว้ทำแกงทำผัดได้นะคะ เกดก็ทำลักษณะนั้นนะคะ ทุกปี ก็แล้วก็นี่ก็เป็นซุกินีนะคะซุกินีลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกใหญ่ๆ แล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็ได้แตงกวามา 2-3 ลูก แล้วก็ให้คุณนิกกี้ทานไปนั่นแหละนะคะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุก ๆกำลังใจนะคะ เกดอ่านแล้วก็กดรูปหัวใจให้เป็นการขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็มีเพื่อนๆบางท่านนะคะ ถามเข้ามาว่าทำไมไม่เห็นช่วงนี้ไม่เห็นทำอาหารเลยนะคะ คืออย่างที่เกดบอกก็คือนะคะ แล้วก็ทำงานด้วย ช่วงทำงานก็กลับมาก็มาทำสวนแล้วทีนี้เวลาทำอาหารนะคะทำอาหารทานก็คือไม่มีเวลาที่จะตั้งกล้องถ่ายนะคะ ก็รีบทำรีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบทานนะคะ เวลาไม่ค่อยมี แต่เดี๋ยวยังไงเกดก็จะทำเป็นคลิปสั้นมาให้ชมก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาเกดก็จะทำเป็นคลิปยาวนะคะ คลิปทำอาหารเป็นคลิปยาวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็สลับกันไปเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ นิกกี้นิกกี้นิกกี้ good boy let's go let's get in the house <laughs> Yeah สวยๆสวยๆเลยนะคะ